สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวหัวข้อนี้เรามาเช็คพลังงานของคนรอบข้างกันนะคะว่าพลังงานของคนรอบข้างนะคะเขาเป็นยังไงบ้างแล้วจะมีผลกระทบยังไงกับตัวคุณบ้างนะคะหรืออีกมุมหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าณจุดนี้ปัจจุบันเนี้ยคุณอยู่ในระแวก หรืออยู่ในระหว่างพลังงานแบบไหนนะคะมาดูกันขอพลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า พลังงานของคนรอบข้างนะคะจะมีผลกระทบยังไงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละนะคะคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะหรือคนในครอบครัวเพื่อนได้หมดเลยนะมาดูกันนะคะ งอกเงยใบแรก ยากลำบาก ชีวิตอิสระ สื่อสาร แล้วก็เป็นงานใหญ่โอเคนะคะ สำหรับพลังงานนะคะ คนรอบข้างของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยนะคะมัน เป็นในบางทีเป็นในลักษณะที่ทำให้คุณตกอยู่ในที่นั่งลำบากก็ได้หรือคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณทีไรทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือทำให้คุณพูดไม่ออก เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วระวังมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะหรือพลังงานตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่าคุณจะรู้ไหมคุณก็รู้นะคะ คุณก็รู้เนี่ยมันเป็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณคุณพยายามสร้างพลังงานที่ดีนะก็คือในเรื่องของการทำสมาธิแล้วแผ่เมตตาก็ได้ พอแผ่เมตตาไปมันจะปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปมันเป็นลักษณะนั้นนะส่วนพลังงานที่ดีๆของคนรอบข้างมันก็มีนะคะ พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญเติบโตก้าวหน้าพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะบางคนอาจจะเข้ามาเกาะคุณก็ได้นะเกาะคุณแบบ เกาะความเจริญกับคุณนะเกาะแบบเกาะกระแสคุณหรืออะไรแบบนี้ก็มีแบบนี้เหมือนกันแล้วคุณก็พูดไม่ออก มันเหมือนมันเป็นลักษณะนั้นนะคุณก็พูดไม่ออกหรือคุณจะรู้สึกอึดอัดซะด้วยซ้ำเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ แต่บางพลังงานนะคะจะเป็นพลังงานที่ให้คุณรู้สึกอิสระนะให้รู้สึกว่ามีความสุขนะคะอยู่ใกล้ด้วยแล้วทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ ให้คุณมีโชคมีลาภหรือว่าบางคนมาให้งานคุณแบบนี้ก็ได้นะคะนะส่วนอีกมุมหนึ่งที่แม่หมอเห็นมันเป็นพลังงานของการประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นพลังงานของจิตวิญญาณทางด้านจิตการฝึกจิตบางคนอาจจะไปวัดก็ได้นะอาจจะไปปฏิบัติบ่อยก็ได้หรือบางคนปฏิบัติที่บ้านก็ได้นะคะแล้วพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่คุณมองไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าคนเราเวลาเรานั่งสมาธิหรือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวก พลังงานที่เรามองไม่เห็นเนาะเป็นเทวดาแบบนี้นะคะเขาก็จะมาคอยอนุโมทนากับคุณ คุณมีพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะชาวพิจิกนะคะคุณอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะรู้สึกไม่ได้แต่ว่าเขาอยู่กับคุณ แล้วพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ดีมันเป็นพลังงานที่ให้คุณสงบสุขมันเป็นแบบนั้น นะคะ บางพลังงานจะเป็นพลังงานที่คุณอาจจะรู้สึก หนักเหนื่อย หนักเหนื่อยก็มีนะมันเป็นแบบนี้นะคะดูเอานะเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกแบบเนี้ยอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ให้ออกห่างจากคนคนนั้นให้ออกห่างจากพลังงานตรงนั้นหรือสถานการณ์ตรงนั้นนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะดึงดูดตัวเราให้ตกต่ำไปด้วยแล้วเราจะมีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นอ่ะ เราตัวเราเองอ่ะจะกลายเป็นที่สะสมพลังงานไม่ดีเข้าใจเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะคะพลังงานของคนรอบข้างนะคะคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยแหละนะคะ มาดูซิว่าเป็นพลังงานแบบไหนนะแล้วจะมีผลกระทบกับคุณยังไงกันอีกนะมาดูกันชาวพิจิก พิเศษ แรงครูอุ้ยจริงด้วยนะคะโอ้ปกปักรักษา การเริ่มต้นแล้วก็ครอบครัว ชาวพิจิกบางคนปฏิบัติธรรมที่บ้านนะนั่งสมาธิทุกวันนะคะหรือ ไม่อย่างนั้นนะคะพลังงานตรงนี้คนที่บ้านอาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็ได้แล้วคุณได้รับพลังงานดีๆตรงนี้แม่หมอจะบอกว่ามันเป็นพลังงาน พิเศษมันเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่เจ้าทางของทวยเทพเทวา นะคะบางคนบ้านคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อ่ะเป็นเทพเป็นพรหมเป็นอะไรแบบเนี้ยนะ เป็นเทพก็อย่างเช่นองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมีนะคะหรือจะเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นหลวงปู่หลวงพ่อ หรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยได้หมดเลยนะคุณจะมีพลังงานตรงนี้เยอะมากเลยเยอะแบบมากๆเลยทีเดียว นะเป็นในลักษณะนั้นมาช่วยคุณนะมาช่วยคุณให้เจอสิ่งพิเศษพิเศษในชีวิตมาช่วยคุณให้ชีวิตมันราบรื่นและประสบความสำเร็จมาช่วยคุณให้พ้นจากพลังงานที่ไม่ดีคุณมีพลังงานตรงนี้เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เช็คพลังงานกันเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้าเรามีพลังงานดีๆแบบนี้พลังงานสีทองแบบนี้ การทำงานของคุณจะราบรื่นการทำงานของคุณจะเป็นอิสระนะการทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จเร็ว เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงตรงนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสุขความรักและครอบครัวมันจะเริ่มต้นขึ้นมันจะเกิดขึ้นนะบางคนมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ครอบครัวมันปลองดองไงนะคะแล้วก็พลังงานของครอบครัวก็ดี นะ พลังงานของครอบครัวแต่บางครั้งมันเป็นพลังงานที่ต้องแบกรับผิดชอบก็มีนะที่เห็นน่ะนะคะก็มีแต่ความสุขมันก็มีคือมันเหมือนกับว่าแบกรับก็จริงนะแต่ของคุณมันเป็นลักษณะไปได้เรื่อยๆก็ได้เพราะว่าคุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเนี่ยช่วยเหลือและผลักดันคุณอยู่ให้คุณประสบความสำเร็จให้คุณเริ่มต้นใหม่อะไรได้ตลอดเวลาเลยเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะให้ชีวิตของคุณลงตัวและมีความสุข จะทำอะไรคุณจะเจออะไรที่มันลงตัวเจออะไรที่มันใช่เจออะไรที่มันเหมาะกับดวงชะตาของคุณ นะคะ มาดูกันต่อนะ พลังงานรอบข้างหรือบ้านคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะก็ได้นะหมายถึง หลวงปู่หลวงพ่อพระพุทธรูป เทวะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมีพลังงานนะแม่หมอจะบอกให้นะคะมาดูกันต่อนะ พลังงานคนรอบข้างจะมีผลยังไงอีกแล้วพลังงานเป็นแบบไหนได้อีกนะ อย่ากลัว ดีใจ ติดอยู่ในใจ ขยันทำงาน งานถนัดพลังงานลบๆเนี่ยมันก็มีเข้ามาบ้างเนอะแต่แม่หมอมองว่ามันน้อยนะคะ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บางครั้งมันเป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกประหม่า บางครั้งมันเป็นพลังงานที่คุณเข้าใกล้หรือคุณเข้าใกล้ใครบางคนน่ะ แล้วคุณรู้สึก ไม่ค่อยดีกับเขา มันเป็นพลังงานแบบนั้นน่ะนะคะบางครั้งมันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆแล้วคุณไม่อยากเข้าใกล้ แบบนี้ก็มี นะถ้าคุณรู้สึกแบบนี้กับใครก็คือให้ถอยห่างออกมาแค่นั้นเองนะจะได้รู้ไว้บางคนแบบไม่รู้ไงว่าเอ๊ะรู้ว่าพลังงานไม่ดีอะแต่ว่า คุณก็ยังเข้าใกล้เขาอยู่ด้วยความที่คุณไม่ได้คิดอะไรแบบนี้เนาะ นะเมื่อไหร่ที่เรารู้แบบนี้เราก็ถอยห่างออกมา นะพอเข้าใกล้แล้วเรารู้สึกผิดหวังหรือเรารู้สึก มันใจมันไม่ฟูอ่ะนะใจมันไม่สบายอ่ะนะอย่างเงี้ยออกมา หรือบางทีมันเหมือนมันมีอะไรอยู่ในใจนะใกล้คนที่มีอะไรอยู่ในใจหรือเขามีอะไรอยู่ในใจกับคุณอย่างเงี้ยคุณก็ถอยออกมาคือคนเรามันจะดูกันรู้เนาะมันเป็นในลักษณะนั้นแต่พลังงานของความอิสระพลังงานของการที่คุณมุ่งมั่นมันมีนะคะสภาพแวดล้อมของคุณที่เข้าใกล้คุณเนี่ยแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะพลังงานพิเศษที่คุณมองไม่เห็นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะที่จะผลักดันให้คุณมีความสุขและสำเร็จ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน พลังงานของคนรอบข้างนะคะ ของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ จะมีผลอย่างไรกับตัวคุณนะแล้วพลังงานรอบข้างเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะมาดูกัน โอ้ผีผลักนะคะ ของขึ้นเอ้า การบวชน่ะ ปลงชื่อไพ่ว่าปลงนะคะแล้วก็พ่อแก่ โอ้คุณเห็นไหมอ่ะดูเอาเองเลยนะ มันเป็นพลังงาน พลังด้านจิตวิญญาณ พลังงานครูจริงๆ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางอย่างเลยที่ขับเคลื่อนแล้วผลักดันชีวิตของคุณ มันเป็นลักษณะนั้น นะคะมันเป็นพลังในจิตใต้สำนึก มันบอกไม่ถูกเลยมันเนาะเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ บางคนไปอยู่ในสถานการณ์ของการบวช อยู่ใกล้พระเห็นไหมไปบวชใช่ไหมอยู่ใกล้พระอยู่ใกล้คนถือศีลอยู่ใกล้คนปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันใบสำรับแรกมันมีใบนี้ขึ้นมาไงถึงได้บอกว่าบางคนไปปฏิบัติธรรมบ่อยก็จะเจอคนที่ปฏิบัติด้วยกันอย่างนี้เนาะจะเจอพระเนี่ยมันเป็นพลังงานด้านจิตวิญญาณเนี่ยแล้วมันพลังงานครูนะคะจุดนี้เนี่ยเยี่ยมมากๆเลยมันเหมือนกับว่า พลังงาน ด้านสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย มันจะไปดึงของเก่าของคุณขึ้นมาด้วยนะ มันไม่ว่าจะเป็นของเก่าเรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นหรือเป็นของเก่าที่เป็นศักยภาพในการที่จะคุณจะได้มาใช้ในการทำงาน คือมันจะมาทั้งทางโลกและทางธรรมให้คุณได้ใช้ทางทำงานแบบนี้แล้วเป็นพลังงานที่จะผลักดันชีวิตของคุณให้เด่นดังมีชื่อเสียงก้าวหน้าติดอันดับหรือเรียกว่ามาอยู่แถวหน้าก็ได้กลายเป็นคนแถวหน้ากลายเป็นคนที่ติดอันดับ ความชอบความน่านิยมความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้น นะคะ เป็นพลังงานที่ดีที่จะทำให้คุณได้จังหวะ ที่ดีในชีวิตจังหวะหน้าที่การงานจังหวะที่คุณจะได้โอกาสเนี่ยพลังงานจะผลักดันให้คุณได้รับสิ่งดีๆแบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะพลังงานเนี่ยครูเป็นแบบนี้มาดูกันต่อค่ะอัศจรรย์จริงชาวพิจิก มาดูต่อนะคะพลังงานคนรอบข้างจะมีผลยังไงอีกนะคะ โอ้โห ปิดทองหลังพระ อันนี้ศัตรูพ่ายแพ้ลองแล้วก็รอคอยแล้วก็คิดการใหญ่ แม่หมอจะบอกเลยว่าชาวพิจิกเนี่ยอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในจังหวะช่วงเวลาที่พลังงานรอบข้างดีมากๆนะคะบอกเลยเนี่ยณตอนนี้เนาะ นะคะ มีพลังงานครูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เขารอคอยคุณมานานแล้วนะคะรอคอยที่จะชี้แนะแนะนำ นะผลักดันชีวิตคุณ ให้ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าจุดเดิมที่คุณเป็น นะถ้าเป็นทางโลกก็ผลักดันให้คุณได้คิดการใหญ่ให้คุณได้ทำธุรกิจใหญ่ให้คุณได้ทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในทางธรรมก็เช่นกัน อันนี้ในทางธรรมไม่ต้องพูดถึงผลักดันให้บวชไปเลยสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนที่มีอินทรีย์บารมีมามากหรือว่าถึงเวลาแล้วอ่ะ ก็จะผลักดันให้ได้บวชได้ปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นจริงๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพลังงานที่ จะผลักดันให้คุณได้โอกาสจริงๆนะให้ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วย นะคะเป็นพลังงานที่ ผลักดันให้ศัตรูพ่ายแพ้ แบบนี้เลยนะคะ บางคนอยู่เบื้องหลังคุณก็ได้นะคอยสนับสนุนคุณแบบนี้คุณอยู่ใกล้พลังคนแบบนี้นะคะพลังงานของคนแบบนี้คนที่ ดีกับคุณจริงๆอ่ะมี นะคะแม่หมอบอกเลยชาวพิจิก คนที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะมีแล้วเขาดีกับคุณโดยที่เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือเขาก็ไม่ได้ต้องการให้คุณมารับมารู้ด้วยมันเป็นลักษณะนั้นได้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยนะคะ อาจจะได้ ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้มาดูกันต่อ5ใบสุดท้ายนะมาดูซิพลังงานคนรอบข้างจะมีผลยังไงอีกนะคะ เยี่ยมเลยนะ โอ้โหสร้างโอกาสเงินลอยเต็มอากาศเลยนะคะให้ทานภาพลวงตาโอ้โหเทวดาประจำตัวนะคะแล้วก็ระแวงโอเค นะ พลังงานไม่ดีมีประปรายน้อยนะคะน้อยมันเป็นพลังงานที่ทำคุณเข้าใกล้แล้วคุณรู้สึกระแวงจริงๆนะคุณรู้สึกไม่ดีมีหรือเขาค่อนข้างที่จะคอยตามติดคุณอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นแม่หมอบอกตั้งแต่แรกแล้วบางคนมาเกาะคุณเพื่อผลประโยชน์มาเกาะคุณเพื่อจะได้ดังไปด้วยจะได้เด่นไปด้วยจะได้ดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาพยายามจะเกาะคุณแต่คุณจะรู้สึกอึดอัดที่แม่หมอพูดไปสำหรับนี้ก็บอกแบบนั้นเช่นกันแต่ไม่ต้องกลัวนะคะคุณมีพลังงานของบุญในตัวเยอะมากๆนะ เขาจะทำอะไรคุณได้ไม่นานแล้วคุณจะไม่ติดกับพลังงานแบบนี้หรอกนะแม่หมอบอกเลยเพราะว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานบุญพลังงานดีๆของคุณมีเยอะเดี๋ยวมันขจัดปัดเป่าออกไปเองเขาอาจจะมาอยู่ในช่วงบางจังหวะบางเวลานะแล้วเดี๋ยวพอมันหมดเวลาเขาก็ต้องไป เขาก็ต้องออกไปจากตัวคุณมันเป็นในลักษณะนั้น พลังงานของการให้ทานเห็นไหมนะคะบางคนคุณไปอยู่ในสังคมที่เขาชอบให้ทานกันเขาชอบทำทานกันไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนเมตตา แบบนี้นะ เป็นพลังงานเมตตาพลังงานการช่วยเหลือหรือพลังงานการให้ นะแล้วคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วยหรือคุณไปช่วยเหลือคนอื่นแบบรวมตัวกันแล้วไปสร้างโรงทานหรือไปบริจาคทานที่อื่นอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้ พลังงานของเงินเต็มอากาศเลยนะคะเนี่ยพลังงานรอบข้างคุณนะคะ พลังงานในโอกาสบางคนเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณมีโอกาสในการหาเงินนะเขาเข้ามาแล้วเขาสร้างโอกาสให้คุณแบบนี้ก็ได้ สร้างโอกาสทางการเงินให้กับคุณ หรือว่าเข้ามาเป็นในรูปแบบลูกค้าก็ได้นะเข้ามาเพื่อให้คุณขายของแล้วเขาก็ซื้อของคุณเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คุณจะอยู่ในพลังงานของคนรอบข้างที่เป็นแบบเนี้ยนะเรียกว่าเป็นความโชคดีเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็พลังงานของการ อันนี้ด้วยนะอันนี้ต้องใช้สติหน่อย มันเป็นลักษณะของการเขาเรียกอะไรนะสร้างฝันเขาเรียกสร้างฝันไหมขายฝันอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ต้องระวังนะบางทีมีคนมาขายฝันคุณแบบนี้อยู่ในพลังงานแบบนี้ก็มีนะคะ เพื่อที่จะให้คุณลองนะลองลงทุนลองอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้นะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะโอเคก็มีประมาณนี้แหละนะสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะโดยรวมดีมากๆเนาะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ